นั่งรถจักรยานยนต์รับจ้าง และปรากฏว่ารถจักรยานยนต์รับจ้างประสบอุบัติเหตุ ผู้ซ้อนท้ายต้องรับผิดหรือไม่ ในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับในเมืองใหญ่ๆนะครับ รถจักรยานยนต์รับจ้างถือเป็นยานพาหนะ ที่มีความจำเป็นและผู้ที่เร่งรีบนะครับ ใช้บริการกันมากที่สุดนะครับ แล้วก็หลายครั้งที่เราเห็นรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ ขับขี่นะครับด้วยความรวดเร็วบางครั้งก็ประมาทปราศจากความระมัดระวัง เช่นขับรถย้อนสอน ขับรถแทรกเข้าไปนะครับในระหว่างรถยนต์นะครับแล้วก็จะไปเกิดอุบัติเหตุนะครับ กรณีอย่างนี้นะครับ ใครเป็นผู้รับผิดชอบ อันดับแรกต้องมาแยกก่อนนะครับว่า ฝ่ายใดเป็นฝ่ายประมาทและก่อให้เกิดความเสียหาย หมายความว่าหากฝ่ายรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ผู้นั่งซ้อนท้ายนั่งอยู่เป็นฝ่ายประมาท ก็มีความรับผิดอีกแบบหนึ่ง หากฝ่ายของคู่กรณีนะครับที่มาชน รถจักรยานยนต์รับจ้างของเราที่นั่งซ้อนท้ายอยู่นั้นความรับผิดก็จะเป็นไปอีกแบบหนึ่ง อะไรคือความประมาทนะครับประมาทหมายถึงการกระทำที่ไม่ได้เกิดโดยเจตนา แต่กระทำไปโดยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการ และสามารถใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ ความผิดฐานประมาทนะครับมีโทษอยู่สองสถานนะครับ สถานหนึ่งก็คือกรณีที่ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้คนนั่งซ้อนท้ายเนี่ยได้รับอันตรายแก่ชีวิตหรือถึงแก่ความตาย ผู้ที่กระทำโดยประมาทนั้นต้องรับโทษจำคุกไม่เกินสิบปี แต่ในกรณีที่ขับรถโดยประมาทและเป็นเหตุให้คนซ้อนท้ายนั้น ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ อันนี้เป็นความผิดลหุโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีของการที่ประมาทนั้นนะครับหากฝ่ายที่เป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เรานั่งซ้อนท้ายนั้นประมาทฝ่ายเดียว อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าผู้ที่ขับขี่คันของเราต้องรับผิดฝ่ายเดียว อีกทางกลับกันหากฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งที่ขับรถมาแล้วก่อให้เกิดความเสียหาย คนที่เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างคันที่เรานั่งอยู่ ก็ไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับเราในขณะเดียวกันเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าทดแทนจากคนที่มาทำละเมิดกับเขาได้เหมือนกัน เราเองก็มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกค่าสินไหมทดแทนจากผู้ที่ขับรถมาชนนะครับคันที่เรานั่งซ้อนท้าย มีกรณีเดียวนะครับที่ผู้ที่จะ ได้รับค่าสินไหมทดแทนก็คือผู้ที่นั่งซ้อนท้ายนั้น อาจได้รับค่าสินไหมทดแทนไม่เต็มจำนวน กล่าวคือ ในกรณีที่ผู้ที่นั่งซ้อนท้ายนั้นมีส่วนก่อให้เกิดความเสียหายนั้นด้วย ซึ่งค่าสินไหมทดแทนในกรณีนี้จะจ่ายกันเพียงใดอย่างไรนั้นต้องดูที่พฤติการและความร้ายแรงแห่งการกระทำว่าใครก่อให้เกิดความเสียหายยิ่งหย่อนกว่ากันอย่างเช่น พี่วิน รีบไปสีลมด่วนเลย นะครับเพื่อที่จะให้จักรยานยนต์รับจ้างขับรถด้วยความเร็วสูงมีธุระด่วนต้องไปให้ทันภายในกี่นาที อันนี้เมื่อวินจักรยานยนต์นะครับสามารถขับไปด้วยความเร็วสูงแล้วเนี่ยเกิดอุบัติเหตุก็แสดงว่าคนนั่งซ้อนท้ายนั้นมีส่วนในการก่อให้เกิดความผิดด้วย หรือในกรณีขับรถมาถึงซอยนะครับแล้วเราก็บอกว่าให้เลี้ยวทางนี้ทางนี้ บอกรถจักรยานยนต์รับจ้างให้เลี้ยวทันทีรถจักรยานยนต์รับจ้างก็เลี้ยวตามที่เราสั่งทันที โดยที่ไม่ทันได้ใช้ความระมัดระวังในการที่จะตรวจดูหรือมองมองกระจกหลังนะครับว่ามีรถตามมาหรือเปล่าอันนี้คนที่สั่ง หรือคนที่นั่งซ้อนท้ายก็มีส่วนในการก่อให้เกิดความเสียหายนั้นด้วย แต่ขนาดถึงขนาดว่าจะต้องรับผิดทางอาญาหรือไม่ไม่ต้องถึงขนาดความรับผิดทางอาญา แต่กรณีนี้จะได้รับการชดใช้ค่าเสียหายจากคนขับมากน้อยเพียงใดนั้นอาจจะไม่เต็มจำนวน หรือในทางกลับกันนะครับนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แล้วปรากฏว่าจักรยานยนต์รับจ้างบอกให้สวมหมวกกันน็อกด้วย แต่ไม่สวม นะครับถือหมวกกันน็อกเอาไว้ซึ่งรถจักรยานยนต์ก็ขับขี่ไปปกติรถจักรยานยนต์รับจ้างมีความผิดนะครับ ไม่จัดให้คนที่นั่งซ้อนท้ายนั้นสวมหมวกนิรภัยอันนั้นก็เป็นความผิดตามกฎหมายจราจร และคนที่นั่งซ้อนท้ายก็มีความผิดอยู่แล้วนะครับ แต่หากขับขี่ไปนะครับปกติธรรมดาและปรากฏว่าวินจักรยานยนต์นั้นนะครับ ประมาทนะครับทำให้หกล้มนะครับหรือไปชนกับรถคันอื่นแล้วตัวของคนซ้อนท้ายได้รับบาดเจ็บศีรษะกระแทกสมองบวมหรือกะโหลกศีรษะแตก อย่างนี้ครับค่าสินไหมทดแทนนั้นจะได้รับจากวินที่ขับหรือคนที่มาชนคู่กรณีอาจจะได้รับไม่เต็มจำนวน เพราะท่านเองก็มีส่วนก่อให้เกิดความเสียหาย ไปด้วยเหมือนกันที่ไม่ยอมใส่หมวกนิรภัย นะครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งในกรณีที่ เร่งรีบแต่เนื่องจากขณะนั้นรถจักรยานยนต์รับจ้างต้องติดสัญญาณไฟจราจรสีแดง ทางผู้นั่งซ้อนท้ายนะครับสั่งให้รถจักรยานยนต์รับจ้าง ขับรถฝ่าสัญญาณจราจรไฟแดงออกไป นะครับและเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกรณีอย่างนี้นะครับเป็นกรณีที่ท่านมีส่วนก่อให้เขาเกิดความเสียหายด้วยค่าสินไหมทดแทนนะครับที่มีต่อท่านเพียงใดนั้นนะครับก็ดูที่ว่าใครเป็นคนก่อยิ่งหย่อนกว่ากัน ท่านอาจจะไม่ได้เต็มจำนวนก็ได้นะครับ หรือในกรณีที่ท่านเร่งรีบนะครับแล้วสั่งให้รถจักรยานยนต์รับจ้าง ขับขี่รถนะครับย้อนสอน นะครับเพื่อความรวดเร็วและปรากฏว่าไปเฉี่ยวชนกับรถที่เขาขับมาตามปกติ รถจักรยานยนต์รับจ้างมีความผิดตามกฎหมายจราจรนะครับคือขับขี่รถนะครับโดยฝ่าฝืนกฎหมายและขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น กรณีขับขี่อย่างนี้นะครับเตือนรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับว่าหากอัยการฟ้องคดี นะครับพนักงานอัยการจะขอให้ริบรถท่านด้วย นะครับในกรณีอย่างนี้นะครับหากเกิดความเสียหายขึ้นนะครับ ผู้ที่นั่งซ้อนท้ายอาจจะรับค่าสินไหมทดแทนไม่เต็มจำนวนนะครับเพราะท่านเป็นผู้ก่อให้เกิดความเสียหายนั้นด้วย เพราะฉะนั้นนะครับการนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับในทางอาญานั้น นะครับน่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของความรับผิด แต่จะมีผลต่อการที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนมากน้อยเพียงใด อีกกรณีหนึ่งครับหากรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เรานั่งซ้อนท้ายไป เฉียวชนกับรถจักรรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ของคนอื่น และปรากฏว่าเคสนั้นนะครับหรือกรณีนั้นนั้นต่างฝ่ายต่างประมาทด้วยกัน คนที่นั่งซ้อนท้ายนั้นมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าสินไหมทดแทนได้จากทั้งสองฝ่าย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับความรับผิดของรถจักรยานยนต์รับจ้าง แต่ละคันนั้นมีมากน้อยเพียงใดต้องดูพฤติการและการกระทำเป็นกรณีไป ส่วนผู้ที่นั่งซ้อนท้ายไม่ต้องรับผิดในคดีแพ่งและคดีอาญาครับ อย่าลืมนะครับหากท่านมีปัญหากฎหมายขอรับคำแนะนำหรือปรึกษาปัญหากฎหมายได้ที่ สำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุด หรือสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรศัพท์สายด่วน ปรึกษาปัญหากฎหมาย หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด และขณะนี้นะครับเรามีรถยนต์โมบาย ออกให้บริการนอกสถานที่ หากท่านพบเห็นรถยนต์โมบายของสำนักงานอัยการสูงสุดที่ใดสามารถเข้าไปขอรับคำปรึกษาได้ อัยการช่วยได้ครับ